ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู
ชื่อว่าฝีมะเร็งทรวง นั้นเป็นฝีชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นภายใน รวมอยู่กับฝี ภายในเรียกว่าฝีเจ็ดประการนะครับ เกิดขึ้นที่กล้ามเนื้อของหัวใจ มีอาการกระทำให้เหนื่อย หอบ แล้วก็หายใจ ไม่เต็มอิ่ม หายใจ สั้นหายใจ ที่อะไรพวกนี้ ก็จะเกิดขึ้น ในระหว่างที่กำเริบ อยู่ดีๆก็เหนื่อยโดยไม่มีสาเหตุ ก็ทำให้ เกี่ยวข้อง กับโรคของหัวใจ ที่เป็นกันมากๆโรคหัวใจนั้น หัวใจย่อมขาดเลือดเลือดเข้าหัวใจได้น้อย ใจสั่น แต่ฝีมะเร็งทรวงนี้ เป็นฝีชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นกับ กล้ามเนื้อของ หัวใจ ทำให้หายใจขัด หายใจเหนื่อยหายใจเหนื่อยหอบ หายใจไม่อิ่ม เจ็บอกเพราะว่า ฝีตัวนี้รวมอยู่ใน ฝีเจ็ดจำพวกฝีเจ็ดประการภายใน มีพิษมาก เมื่อเป็นแก่เขาแล้ว ก็จะเหนื่อยหอบ หายใจ ลำบากหายใจไม่ได้ หมดเรี่ยวหมดแรงนอนไม่หลับกินไม่ได้ แข้งขา จะ ใช้ เดินเหินอะไรไม่ได้ เพราะฝีตัวนี้เป็นแล้วถ้าแก่เข้าแล้ว ต้องนอนอยู่กับที่ ลุกไปไหนก็ไม่ได้ไม่มีเรี่ยวแรงกำลัง กินไม่ได้นอนไม่หลับ ผอมเหลือง หายใจไม่ออก คล้ายคลึงกับฝี กุฏะนารายณ์ แต่เป็นคนละอย่าง ครับถ้าจะรักษา หรือเยียวยา ก็ใช้ยาในหลักโค วัตโท ในฝี ที่เรียกว่าไข้กาดแทรกไข้พิษ เอามาใช้รักษา ก็จะหายได้ ไม่ยากครับ ต้มก็ได้ บดทำผงก็ได้ ใส่แคปซูลเบอร์ศูนย์ก็ได้ แคปซูลเบอร์ศูนย์ก็กินครั้งละ4 เม็ด กิน3 เวลาก่อนอาหาร ถ้าบดทำผงก็1 ช้อนชาพูน ผสมกับน้ำร้อน ก่อนอาหาร3 เวลา กินเรื่อยไป ไม่นานวัน โรคนั้นก็จะเบาลง และหายในที่สุด ครับ เพราะว่ายาใช้ให้ตรงกับหลัก ของเขาและมีสรรพคุณ ดีเชื่อถือได้ หยุดเหนื่อยหยุดหอบ อาการก็จะ เริ่มเป็นปกติ โดยใช้ยาไม่นานปล่อยไว้ให้แก่แล้ว ก็ใช้เวลารักษา นานหน่อย
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี